นักเรียนนั่งเร็วสวัสดีครับตอนบ่ายนะนั่งลงให้หมด
ไม่นั่ง แก
ใครพูดอ่ะเช็คเถอะมาฉันจะมาสอนคาบนี้ดีๆนะอ่ะทุกคนตั้งใจเรียนดีๆนะ
ไม่เกี่ยวกับแกหรอกหัวทอง
โอ้น่าเบื่อมากๆเลยทำไมวันนั้นอ่ะมันบ่ายตรงไหนเนี่ย นี่มันมืดแล้วนะ
ไอ้มันบ่ายตรงไหนที่มันมืดแล้วปล่อยฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นฉันจะฟ้องแม่บอกว่าแกกักขังหน่วงเหนี่ยว
ใช่ดูนี่ฉันไม่ไหวแล้วนี่ฉันจะปากระดาษ ใส่คุณครูคนนี้
ปาเลยเจ้าต่อตอร์ปิโดปามันเลยปามันเลย
ฉันแม่นมากฮึบซึบ
ยังไงยังไงอ้าจบ
เอ้า เอ้า
หนึ่งทีโดนเต็มเต็ม
ฉันฉันฉันไม่ได้โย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 น
คนนู้นคนนู้นโยนคนนู้นโยน
ใครโยนเฮ้ยใครโยนใส่ฉันนะบอกมาดีๆ ฮะ
ผมไม่ได้โยนผมไม่ได้โยน
ฉันจะกักพวกแกไว้
อะ ไม่นะ
ไอ้
ฉันจะไม่ให้พวกแกออกไป ฉันจะไปคุยกับผอ.
เออแล้วแล้วอย่างนี้ยังไงเนี่ยเราโดนขังแล้วเนี่ยใครเป็นคนปากระดาษเนี่ย
แกปลาเจ้าต่อตอร์ปิโดตัวดีเลย
แกปลาแกยังมีหน้ามาถามพวกฉันอีกเหรอ
เอาเหรอ
เออ
แกอะเห็นเต็มเกมเลย
นี่ไงเห็นปะ
แกไม่ต้องมาแอป
นี่ไงปากระดาษทีเห็นปะโดนขังเลยโถ่เอ้ย
เพราะแกแหละดื้อ
นี่แล้วยังไงเนี่ยภารกิจคืออะไรอ่ะ ให้เราหลบหนีออกมาจากที่นี่เหรอนี่
ถังขยะ
ไม่ใช่หรอกเราต้องหลบหนี
เราออกไปเอ่อเครื่องหมายนั้นปะเนี่ยไงเห็นว่าเราก็ออกได้แล้วสบายมากเลยง่ายจังภารกิจนี้
ใช่ใช่ อาปิดคลิปเลย
เออปิดคลิปได้เลยเนี่ย อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าทำไมออกไม่ได้อ่ะ
อะไร
ไม่ง่ายแล้วแหละ
เออเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แกคิดว่าแกจะไปไหนเหรอ <laughs> แกไม่มีทางออกไปได้หรอกฉันจะจับพวกแกไว้ทั้งหมดที่นี่แหละอู้หูแกต้องตายแกต้องตาย
ไอ้โลก
แกต้องตาย
ไม่นะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะเอาถึงตายเลยเหรอแค่ปากระดาษเนี่ยนะ
ไอ้แค่ปากกระดาษถึงตายเลยอ่ะ
เอาแล้วมีคืนที่หนึ่งด้วยให้เก็บไม้กระดาน หาไอเทมเพื่อความปลอดภัย แล้วก็หนีจากอาจารย์อีกแล้วก็ห้ามตาย
โอ้โห
ข้อสุด ข้อสุดท้ายนี้น่าจะทำไม่ได้นะทุกคน อ่าเดี๋ยวเราจะรอดูนะครับ
น่าจะแตกยกตี้
โอเคเราต้องหาไม้ทั้งแปดใช่ไหมแล้วก็ต้องหลบหนีอาจารย์อีกต่างหากเฮ้ยข้างหน้าไอ้เนี่ยเจ้าหมี
ใช่
ว้ายว้าย
ว้าย
ว้าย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 
เหยียบกับดักอาจารย์เหยียบกับ
เฮ้ยเฮ้ยโดนเหยียบกับดัก
ดักแล้วคุณอาจารย์เหยียบกับดัก
สมน้ำหน้า
แล้วเราต้องยังไงอ้อมเหรออ้อมหมุนเหรอ
อ้อมสิครับรออะไร
โอเค
หมุนหมุนหมุน
หลบตรงนี้ได้ปะหลบไม่ได้อีกเออ
ไม่ได้ด้วยโอ้วิ่งวิ่งวิ่งจ้ำเลยจ้ำเลย
โอ้ยหลบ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  จับมืดจับเอาจับเอามันจับมืด
มาทางนี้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 ฉันมีไม้ฉันมีไม้เอาไม้มาตรงไหน
ฉันก็มีเจ้าต่อ
ตรงนี้เปล่าเดี๋ยวเอาไม้วางตรงเนี้ย
ไว้นี่เหรอ
เอาวางไม้ตรงนี้โอเควางก่อน
อ๋อโอเคสามแล้วโอเคช่วยกันเก็บแล้วรู้แล้วต้องทำยังไงโอ้เจ้าหมี เจ้าหมีบรรลือเจ้าหมีบรรลือขนมชัว
โอ้ โอ้โหชัวร์เลย
เจ้าหมีบรรลือขนมชัว
ฝีมือชัดเลย
แน่นอนเจ้าหมีหิว
แน่นอนเจ้าหมีบรรลือขนมชัวแล้วมันไป
ไอ้เจ้าต่อนี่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 
แล้วมันไปไหนแล้วเนี่ยนี่เอ้ยเจอไม้แล้วโอเคเก็บนี่ไงคุณว่านี่เก็บเลยเนี่ยไม้
ได้เลยได้เลย
แกนี่นี่แกนี่เก็บ
อุ้ยเจอคนละอันพอดี
นี่เก็บอัญมณีก่อนปะ
วางซ้ายขวาดีๆ
ทีนี้แน่นอนเนี่ยเจ้าหมีเนี่ยเจ้าหมีปนอุ้ยเฮ้ย
โอ้ย อุ้ยอุ้ยมันมาแล้วเจ้าต่อมันมาเต็มเลย
ว้าย
ปลา
ไปไปไปก่อนป่าป่าเออนั่นแหละ
ฉันปลาแล้ว
โอ๊ยเปาเจ็บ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 วายเจ็บ
เต็มหน้าเต็มหน้าเต็มหน้า
เต็มหน้าวายวายมันแต่ยังมันแต่ยังอย่าฝืนไป
ไปดีกว่า
แด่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 
ไปก่อนไปก่อน
เต้นเต้นเต้นอะไรอะเต้นอะไรเต้นว้าย
แด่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 
ง่ายมันตื่นแล้วเห็นไหม
มาแล้ว
ไปไปแล้ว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 เร็ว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 
ลบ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 
ดีก็ ดีก่อนดีก่อนดีก่อนเอออยู่ไหนอะที่วางมันอยู่ไหนอะ
นี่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 
ไป
ตกใจหมดเลยเจ้าหมี
เจ้าหมีได้ห้าแล้วหกแล้วเหลืออีกสอง
หกแล้วหกแล้วอีกสองอัน
สองอันสุดท้าย
มัวแต่เล่นคอมพิวเตอร์อยู่นั่นแหละ
อ้าวหมีเล่นคอมไม่รู้เหรอ
คนอื่นเขาหาไม้กันแทบเป็นแทบตายที่มานั่งเล่นคอม
ฉันก็ช่วยแกหาไอ้บ้า
ปะรีบไปแล้วขาดอีกสอง อืม ตอนนี้ฉันไปทางโอ๊ย
อ้าวมันลงมาอีกแล้วมันลงมาอีกแล้ว
ว้าย เฮ้ยฉันมีกับดักฉันมีกับดัก
เรียบร้อยเป็นไง โชว์สบายดีดีกว่าวู้เฮ้ยนี่ไงอันที่เจ็ดนะครับ เหลืออันเดียวอันสุดท้ายไม้ไม้ไม้ อุ้ยนี่ไงหล่นมาแล้วนี่เอาไม้วาง เจ็ดแปดครบแล้ว
เย
โอเค
เย
้
้
พระเจ้า
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะฮะ
เหมือนเหมือนเราอยู่ที่ไหนสักแห่ง
เราต้องไปตั้งแคมป์กันเหรออ๋อนี่ไงเราเอาไม้ปิดแล้วนี่ไงกันไว้
โอ้คุณครูเข้าไม่ได้
โอ้ เออสบายแล้วเห็นปะ
กูเข้าไม่ได้แล้วก็ออกไม่ได้เหมือนกัน
ตอนนี้ภารกิจเขาบอกว่าให้เราซื้อ item จากร้านค้าเตรียมความพร้อมสำหรับคืนถัดไปโอเค
อันนี้เปล่า
เออมีโคมไฟเราควรซื้ออะไรดีอ่ะนี่ไงเอาลูกบอลไปปาสตันหนึ่งเอ้ยแต่ว่ามีเหรียญเดียวเอ้ยเดี๋ยวนะฉันมีอยู่เหรียญเดียวอ่ะ
ไม่พอ
ฉันมีเก้าเหรียญ
ไม่มีเหรียญเลยอ่ะเดี๋ยวนะแล้วถ้าเติมเติมยี่สิบแปด
เอาละ
เอ้าโอ้โหยังไม่ทันซื้อเลย
กูเล่นมือถือแล้ว
หน่อยแน่ ไม่ไหวกับเด็กพวกนี้เลย ฉันจะจัดการพวกแก ฉันจัดการพวกแก
โอ้ฮัลโหลฮัลโหลมีอะไรเหรอครับผมมีอะไรเหรอครับ
เอออาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ นักเรียนมันบ้าคลั่งไปหมดแล้วมันเป็นบ้า
เอ้าเหรอนักเรียนเป็นบ้าเหรอ
พวกแกเหรอบ้า
มันหนีออกไปได้ไงมันซ่อนตัวอยู่ในห้องต้องจัดการมันให้ได้
เฮ้ยแล้วนายปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยฮะ
นายอะไรล่ะฉันเป็นผู้หญิง
เอ้า
มันหนีไปได้ ฉันจะจับพวกมัน
โอเคโอเคหวังว่าเธอจะทำได้นะ
แกว่าอาจารย์ใหญ่เรางั่งๆไงเปล่า
ติ๊งตองกันหมดอ่ะโรงเรียนเนี้ยบ้าบอ ฉันว่านะ
แล้วเมื่อกี้มันบอกว่าอะไรอ่ะมันให้ทำอะไรอ่ะ
คือมันโทรฟ้องผู้อำนวยการแล้วนี่ผู้อำนวย
มันโทรฟ้องผู้อำนวยการ
เออผู้อำนวยการเนี่ยผอที่นี่อาจารย์ใหญ่อ่ะจะมา
ผอแปลว่าหัวอาจารย์เอง
ไม่ใช่ เขาเขาว่าอุ้ยมีพยาบาล
หัวอาจารย์
เก็บก่อนเก็บก่อน
อุ้ยนี่เก็บกระดาษโอเคไม่ต้องซื้อแล้วเรียบร้อย
เจ้าต่อยายได้กุญแจด้วยแต่ไม่รู้มันเอาไปไขอะไรอ่ะ
น่าจะตู้ล็อกเกอร์มั้งแกนี่แต่เราต้องมาหาแผนผังกันก่อน
โอ้โอเคได้ได้อย่ามาช่วยกันหาแผนผังกันเยว
เหนื่อยเหนื่อยหาไปเถอะเนี่ยฉันฉันเจออะไรไม่รู้กระดาษทิชชู่
เดี๋ยวมากับดัก
โอ้ยเจ้าต่อพอมันมาพอมันมาเยวหลบก่อนหลบก่อนมันยิงไล่ยายอยู่
ฮะ อยู่ไหนแกนี่อยู่ไหน
มันมันมัน มันวิ่งไล่ยายอยู่ตามแถวกลางห้องเรียนตอนนี้ยายกำลังหลบมันอยู่อ้า
เนี่ย
แกนี่ตายไม่น่าเชื่อว่าแกนี่จะตาย
ไหนมันอยู่ไหนอุ้ยเจอแล้วนี่ไง วางกับดักมาสิ นี่เหรอผอโรงเรียน โอ้โห โดนกับดักซะแล้วเป็นไง
นั่นแหละชุดยอดเจ้าต่อ
ฉันชุบให้แกนี่
ขอบใจมากขอบใจมากขอบใจนะที่มาช่วยยายอ่ะไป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 
อ้าครูบอดีหนีแล้วมันมาแล้วคุณครูโรคจิตมาแล้วหนี
ว้าย
ฉันมี
ไอ้เดี๋ยว
แล้ว
ลูกบอลฉันมีลูกบอล
จะกรีดทำไมมีกับดักนี่วางไว้เลยหมี
นี่แหละปาใส่
ได้ของน้ำหน้า
สมน้ำหน้า
ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวมันมา
ไปเลยหมีวิ่งวิ่งต่อเลย
แกนี่ได้กี่อันแล้วอะ
ตอนนี้ยายยังไม่ได้ชักอันยายก็ยังหาอยู่ไง
มีสองอัน
เฮ้ยฉันมีหนึ่งอันเอาไปวางกันมาเจ้าหมีนี่ตามลูกศรเลย
ฉันก็มีหนึ่งอัน
เฮ้ยก็ครบแล้วนี่อุ้ยวาย
อุ้ย อุ้ยพี่น้องพี่โอมา
ไม่ใช่ที่มันอาจารย์ใหญ่ไม่ใช่หรอ
ใหญ่ด้านใหญ่
เก็บละโอเคเว้ยมันเดินมันเดินมันเดินได้
เรียบร้อย เอามานี่มานี่มานี่มามามีกับดักมีกับดักนี่แหละจริงมา
อุ้ยอุ้ยเจ้าต่อยายายเจออันหนึ่งยายเจออันหนึ่งเดี๋ยวยายวางก่อน
โอเค วางเลยวางเลยแล้ว เฮ้ยครบแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ยรอด
เรียบร้อย โอ้ ยเขายังชั่วหน่อย
เฮ้ยพวกเด็กไร้สาระพวกเนี้ยเรานี่น่าเบื่อมากๆเลยมีแต่ฉลาดยังไงก็ไม่รู้แถมยังหนีอยู่อีกฉันต้องหาวิธียุติความบ้าคลั่งพวกนี้ได้แล้ว
ฉันเหนื่อยกับพวกมันจริงๆอาจารย์ใหญ่
เออนี่เจนกินฉันกำลังระดมสมองในห้องสมุดอยู่ตอนเนี้ยฉันคิดว่านะฉันจะมีแผนอะไรสักอย่างที่จะจัดการอยู่นะ
นี่ฉันจะเอาโซดาเนี่ยเอานี้ไป
ปึ๊บอ้าวโอ้สุดยอดเลยฉันขอดื่มหน่อย โอ้ไม่นะ รู้สึกว่ามันเร็วจังเลย
เฮ้ยเจ้าบ้านั่นเจ้าคุณครูผู้หญิงมัน ให้ยาอะไรก็ไม่รู้ว่าทำให้คนนั้นอ่ะอาจารย์ใหญ่วิ่งเร็วขึ้นได้เลย
Oh my god. ว้ายมันมาแล้ว
ว้ายว้าย
ว้าย
โอ้ยมาเร็วจังเดี๋ยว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 ฉันมีฉันมี ฉันเป็นนักปากระดาษ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มาเด็
เอา
ปาตีเอ้ยมันโดนอะไรอ่ะ
ตีเราสมน้ำหน้า
อุ้ยรอบนี้มันน่าจะมาสองตัวนะเจ้าต่อ
เขาบอกว่าให้เก็บชิปคอมพิวเตอร์เหรอ อันนี้ปะไหนเก็บให้หมดไม่รู้ว่าอันไหนเราเก็บให้หมดนะครับตอนนี้จังหวะนี้
ใช่ใช่ใช่
ซอยไข่แน่โอ้มีซอยไข่แน่ไปโอ้โห
นี่ไง
เจ้าหมีโดนเหรอ
ไม่ไม่ไม่ฉันกำลังช่วยครูบอดีอยู่วิ่งหนีแล้ว
ไปเลยหมีวิ่งขอบคุณครับ
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ฉันเจอแผ่นชิปสามอันแล้วพวกเรา
ฉันมียาเพิ่ม speed ฮึบยาเพิ่ม speed ฉันก็เจอเหมือนกัน วาง เรียบร้อย จบแล้วปะจบแล้ว
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยต้องมาทำสิ่งเหล่านี้อีกเนี่ยโอ้ลกไปหมดเลยฝุ่นเล็กฝุ่นน้อยก็ติดมาจากไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยล็อกเกอร์เนี่ยควรจะหยุดพวกวิกลได้นะฉันว่านะ เออ
เห็นอะไรบ้างทุกคน
โอ้โหล็อกเกอร์ไม่ใช่
ไม่เห็นไม่เห็น
safe zone
เห็นเห็นเห็น
ล็อกเกอร์แล้วมันคืออะไรอ่ะ
เหมือนมีสัตว์ประหลาดอยู่ในล็อกเกอร์เลยอ่ะ
ใช่ในฉาก cutscene เมื่อกี้ เราต้องหาสายไฟโอเคภารกิจหาสายไฟทั้งหมดสิบสี่อันสิบสี่ชิ้นหนอสายไฟสายไฟ ห้องนี้มีป่ะเจ้าหมี
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีหุย
เฮ้ยห้องสั่นห้องสั่น
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าโอ้โหเต็มเต็มเลยเออวางนั่นแหละ
มันมานี่ไงนี่ไง กับดัก ที่วางกับดักโอเค
สมน้ำหน้า
เต็มเต็ม
เรียบร้อย
เอา
วางกับดักแล้วมาว้ายฉันโดน
ไว้ไม่เจ้าต่อ
ลบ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 ก่อนโอ้โห
อ๋อตู้ล็อกเกอร์นี้โอเค
โอ้โห
get แล้วทำภารกิจกันต่อโอ้หายากมากเลยตอนเนี้ยอุ้ยมันมาอีกแล้ว
ว้ายแกนี่โดน
มันมาเร็ว
แกนี่โดนแล้วอุ้ย
แล้ว
ก่อนเจ้าต่อ
แกนี่
ว้ายบอดี้ก็โดนแล้ว
ครูบอดี้ก็โดนเฮ้ยจะตายแล้วเหรอเฮ้ย
เออใกล้แล้วใกล้ไปโลกหน้าแล้ว
ลุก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 มาลุกมา
ขอบใจมากเจ้าต่อ
มาแล้วหมีมาแล้ว
โอ้
หมีมาแล้วหมีมาช่วยแล้ว
โห ขอบคุณครับ
เห็นไหมเป็นเพราะหมีมาช่วย
ฉันต่างหากเราเก็บสายไฟครบกันยังอ่ะ
ฉันมีอยู่หนึ่ง
โอ้โหได้แค่หนึ่งตอนเนี้ยอ๋อสายมันจะเป็นวงกลมวงกลมอ่ะเล็กๆเลยอ่ะแป๊บนึงนะ เฮ้ยมันมาอีกแล้วฉันได้ยินเสียงฝีเท้า ดังดึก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 
โอ้อยู่ตรงฉันเนี่ยหมีนี่ไง
สวยแล้วสวยแล้วว่า
แยกทางแยกทางแยกทาง
ไม่นะเจ้าต่อ
สวยแล้วโอ้โห
วิ่งแล้วจ้าเดี๋ยวกลับมาช่วยนะจ้า
ไม่นะ โดนทำไมฉันโดนอีกแล้วเนี่ย
ต่อยายกำลังไปช่วยเจ้านะรอแป๊บหนึ่งนี่นี่นี่ฉันเห็นฉันเห็นแกอยู่ฉันเห็นแกอยู่
ฉันเหลือเลือดขีดเดียวอะลาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันล่อมันให้แกนี่เร็วๆเลย
อ่า นี่นี่เจ้าต่อ ฉันกำลังทุบเจ้าต่ออยู่ใจเย็นๆเจ้าบอดี
เอื้อ
เรียบร้อย
โอเค รอดละมาตอนนี้แบบว่าเป็นอะไรที่ยากมากทุกคนหาของอะไรไม่เจอเลยตอนเนี้ยวิเจอแล้วปึ๊บเก็บเก็บโอเค ห้องนี้น่าจะเยอะอยู่ ปึ๊บอุ้ยนี่ไงลวดแล้วมันมองยากมากทุกคนปึ๊บอันนี้ไม่รู้คืออะไรนะครับแต่เก็บไว้ก่อนนี่คืออะไรอ่ะนี่ไม่ใช่ เฮ้ยอะไรอ่ะ เหมือนบัฟเลย โห
เอาไปสักอย่างอะ
เออ ใช่เหมือนเป็นพลัง power อะไรสักอย่างมา เก็บตึ๊บ เฮ้ยจุ๊บเฮ้ย ฉันตาย
โอ้ตายเลยเหรอ
เกิด เกิดใหม่นี่ครับเกิดใหม่ได้นะครับใช้ Robux ในการเกิดเท่านั้นไม่งั้นกลับไปสู่ล็อบบี้เลยถ้าไม่มี Robux เนี่ย
ไอ้หนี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 ทางนี้เร็ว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 
ว้าย อุ้ยห้องตันน่ะ
ต้องจุกแล้วแหละจังหวะเนี้ยต้องหาจังหวะจุก
กระโดดก็ไม่ได้ด้วยนะครับแบบนี้ฟึบ เจ้าหมี
ไม่นะหมีมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ลุกขึ้นเฮ้ยมันมามันมามันมา
เร็วเร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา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 วิ่ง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 
เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย อุ้ยจุกจุกอะเจ้าหมีหนีหนีไป
มันไม่เห็นฉันมันไม่เห็นฉัน
มามาเจ้าต่อเจ้าต่อเดี๋ยวฉันชุบให้เดี๋ยวฉันชุบชีวิตให้
มันไม่เห็นฉัน มันนั่งสมาธิมันไม่เห็นฉัน
ไม่เห็นแกได้ยังไง
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดเดินมาตรงนี้นี่ตรงนี้มีของ
ไหน ไหนขออะไร
นี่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 
อันนี้โจ๊กหรืออะไร
ไม่โจ๊กของจริงไม่โจ๊กแต่จริง
ด้วยยาย
โอ้ย
ตาย
ด้วยยายโดนมันเขมือบเมื่อกี้หล่นเลย
ไหนดูดิ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
รอดแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย
ฉันมีอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอยู่ที่ฉัน
ต้องไปชุบแกนนี่ก่อนปะถึงจะกดอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องนี่ของฉันมีเลยแกนี่ปล่อยตาย
เปล่า
อ้าว
เดี๋ยว
โอ้รีบกดแล้วอีบอดี้ร้อน
ปาบเขาให้เรียบร้อย
บายแกนี่
เฮ้
นี่ไงอ้าว
ฉันอยู่ตรงนี้
คานอยู่นี่
เอามาคาได้เหรอ
มาคานอยู่นี่อ่ะ
ถึงกำลังไปทำอะไรพวกพวกเหล่านั้นอ่ะ
ฉันจะตัดไฟออกทำลายเป็นชิ้นๆนี่แน่
โอ้โห โอ้โหเฮ้ยโอ้ยพอพอพอเออจุดนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โหทำลายเลยเหรอ
นี่ นักเรียนต้องได้รับบทเรียน
อ้าว
นี่ไงระบทเรียนกระเด็นเลย โอ้โห
โอ้ไฟมืดเลย
เฮ้ยไฟดับนี่เราอยู่ในโรงเรียนตอนตีสามแล้วเนี่ย
แย่ละ
โหมืดมากเลยดูดิ
นี่ ไฟ
อ๋อมีไฟด้วยเหรอ
โอ้โห
เอาซื้อ
ไฟอันนี้เดียวเอง
มองไม่เห็นเลยเนี่ยเดี๋ยวนะโอ้โหมืดมากเจ้าหมีอยู่ไหนไปด้วยเฮ้ยมันมาแล้ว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 
เฮ้ยเราอยู่ในที่ที่มันออกไม่ได้เจ้าต่อตอร์ปิโด
เฮ้ยสั่นสั่นสั่นอย่างนี้สั่นอย่างนี้
นี่ไงแกนี้โดนแล้ว
นั่นไงเป็นศพไปแล้วหนึ่ง
อย่าว่าไปตามฉันมา
มันมืดอ่ะฉันต้องหาไฟฉายอ่ะ
ระวังระวังระวังขวาระวังซ้าย
ที่นี่มันเป็นพลังงาน
แบตเตอรี่ทั้งหมดสิบหกก้อนโอ้โหจะบ้า
แกต้องไปเก็บประจุไฟฟ้าเพื่อซ่อมไฟฟ้า
ใช่เนี่ยฉันก็มากับแกเนี่ย เอาแกนี่คุณมาดิ
อุ้ยนี่ไงเราเจอคน
ฮะ
ว้ายโดนจับอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้น
วาย
อ้าวมาเป็น speed เลย
ดีไง
วิ่งเลยวิ่งเลย
ว้าอย่ามาทางแอะ
ใช่
ไอ้หมีทางตันทางตันหมีหมี
หนี หนี หนีเจ้าหมีหนี อ๋อ มาต่อให้แกดับไฟสักกี่ครั้งฉันมีของวิเศษนั่นก็คือตะแดนฟึบเรดาร์นี่ฉันสามารถมองทะลุผ่านได้เห็น
โอ้โห
ไอ้
คุณครูได้หมดเลยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้วถอยก่อนถอยก่อนหลบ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 
มันมาแล้วมันมาแล้ว
วางกับดักวางกับดักเรียบร้อยโดนแน่มันติดกับดักอ่า นี่ครับมีเรดาร์ไม่ต้องห่วงนะครับสามารถมองทะลุได้นี่มองทะลุแบบ <laughs> แต่ว่าต้องเติม Robux นะทุกคนโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าต่อไอ้นี่มันแท่งพลังงานที่ต้องเอาไปใส่หรือเปล่า
ฮะ อ๋อเออว่าใช่
เออต้องเก็บต้องเก็บต้องเก็บ
นี่เก็บก่อน นี่เก็บก่อนปึ๊บเอ๊บชึบนึกว่าตะเกียงโอ้ยตกใจโอ้โหแล้วก็มาด้วยกันด้วยนะไปแล้วปึ๊บไปเราต้องหนีสำรวจใครโดนไล่อ่ะ
ตัวฉันเนี่ยมาสองตัวเลยอ่ะ
โอ้ยคุณว่าดีโดนแล้ว
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
อ้าวแกโยนรอคู่บอดีเดี๋ยวฉันไปช่วยแป๊บหนึ่งนะฉันกำลังหาแบตเตอรี่อยู่
หมีช่วยฉันแหละ
หนีเร็วมันตามใครอ่ะ
วัวมันมาใกล้ฉันแล้วเจ้าต่อมันมันมันว้ามาหาฉันฉันหลบมันอยู่ตอน นี้
Oh my god.
โอเคหนีก่อน
ใช่ใช่อีกก่อนแล้วจ้า
แบตเตอรี่แบตเตอรี่
แบตเตอรี่เจ็ดอันแล้วพวกเรา
โอเค
มาช่วยแล้วแกนี่โอ้โห
ขอบใจมาก
หมดสภาพเลยแก
เออขอบใจมากเจ้าต่อ
นี่นี่ตรงนี้มีโอ้ยมีสามอันเลยเนี่ยโอ้ยครบเลยแกนี่ของครบเลยเนี่ย
น้ำมันครูบอดี
อ๋ออ๋อโอเคเก็บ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 ไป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 
น้ำมันครูบอดีไม่ใช่ฉัน
เอาเหรอโทษทีฉันเรียกผิดขอโทษฉันแก่แล้วไง
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงเสียงทางไหน
ระวังนะเจ้าต่อเอ้ยเอ้ยคุณบอดีข้างหน้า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 แกหลบก่อนหลบก่อน
ไปก่อนนะแกนี่ฉันมีฉันมีโซดาไปแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> บายบาย
ไปแล้วจ้ายายก็มีเหมือนกันพุ่งหลาแล้วตอนนี้
นี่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 เราต้องหาห้องก่อนหาห้องนั้นให้เจอก่อน
ใช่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 
ผมฉัน
มันมาแล้วมันมาแล้วนี่เนี่ย
เอาเจ้าต่อตอร์ปิโดเพิ่งมาเหรอ
ฉัน นี่ฉันเอามาวางให้แล้วเจ้าหมีอีกอันเดียว
โอ้ยเหลือแค่อันเดียวเหลือแค่อันเดียวของใครอยู่อยู่กับใคร
มีที่ฉันมีที่ฉันกำลังไปห้องกำลังไปห้องเดี๋ยวหาห้องอยู่
ไหนฉันลองปิดเรดาร์สิถือโหมืดมากนี่ครับถ้าปิดเรดาร์จะมืดนะครับเปิดปุ๊บเป็นไรแกดดี้
เออมันมาตีฉันอีกแล้วอ่ะฉันวิ่งจุกมัน
มาแล้ว
เร็วเร็วเร็วใส่เร็วใส่
ยังหลบ
นี่ไงได้แล้ว
เร็ว เย
จบ
้
เย้
ผ่านแล้ว
ทำงานแล้วแบตเตอรี่ทั้งหมดโอเคเราวางไว้เรียบร้อยมั้นจะมีต่อไหมเนี่ยปิดเรดาร์ปุ๊บ
เย
เฮ้ย
เฮ้ยประตูหลักเปิดแล้ว
ตัวเปิดแล้วไปแล้วจ้า
ประตูเปิดออกหมดแล้วออก
ออกไปแล้ว
หนีแล้ว
เออไม่น่าเชื่อเลยปล่อยพวกมันหนีไปได้ยังไงเนี่ย
เพราะแกนั่นแหละ
ฉันไม่โอเค ฉันฉันฉันต้องโทรหาผู้ดูแลระบบ
เออนี่แกหมายถึงฉันเหรอฮะ
ผู้บังคับบัญชา
เฮ้ยไม่ต้องกังวลนะฉันจะจับพวกมันให้ได้
โอ้ยไปต่อภาคสองไปบ้า